สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะฮะมาดูการเปรียบเทียบผลลัพธ์จากการใช้ เอ ไอ ในการทำงาน Front End นะครับในส่วนของ ยู ไอ นะฮะซึ่งถ้าถามผมว่าผมเนี่ยใช้ตัวไหนบ้างนะ เอ ไอ ทุกวันนี้นะครับ จริงๆก็มีหลายตัวนะฮะที่ใช้หลักๆเลยก็จะมีอ่า ChatGPT นะครับมี Claude นะครับมี Grok นะฮะอ่าจริงๆตัวอื่นที่เคยใช้มาก็จะมี Gemini มีอ่า GitHub Copilot นะครับก็จะมีหลายตัว แต่ว่าตัวที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคสำหรับการเขียนโค้ดนะแล้วก็การทำแบบพวก Front End อะไรพวกเนี้ยนะครับก็คือจะมี ChatGPT กับ Claude เอ ไอ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูนะครับว่าทำไมสำหรับคนที่อยากจะใช้ เอ ไอ ในการทำงาน Front End เนี่ยก็ควรมาใช้ Claude หรือไม่ก็ ChatGPT นะครับอ่ะก็อันนี้ผมเปิดนะครับเป็นตัวอย่างไว้อยู่นะครับอ่ะจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าล่าสุดเนี่ย Claude เอ ไอ นะครับก็คือเขาปล่อยมาเป็นเวอร์ชั่น สามจุดเจ็ด แล้วใช่ไหมซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ผมเนี่ยก็บอกเลยว่าคือเจ๋งมากนะครับเขียนโค้ดคมมากนะฮะก็คืออ่ะเดี๋ยวผมพามาดูเลยแล้วกัน อันนี้เป็นอ่าโปรเจกต์ที่ผมก็เนี่ยฮะเขียนอธิบายประมาณนี้นะครับ แต่โดยภาพรวมก็รู้สึกว่าเออมันมันเขียนดีเลยนะฮะอ่าแต่ว่าก็นั่นแหละคืออาจจะต้องไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าแต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของนี่ฮะการทำ ยู ไอ Front End นะครับ ก็ตรงเนี้ยผมก็บอกเขาว่า create a beautiful React.js school website landing page using Tailwind ซี เอส เอส นะครับอ่าก็ตามนี้เลยนะฮะนี่เขาก็จะสร้างมานะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็โอเคเลยนะเนี่ยก็จะมีแบบนี่ฮะ responsive navigation bar นะครับมี header มีอะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยคือโอเคเลยนะดีไซน์นะครับ ก็ถ้าผลลัพธ์ให้คะแนนนะเออถ้าถ้าให้ผมให้คะแนนผลลัพธ์ที่ได้มาก็ให้ประมาณ แปด เต็ม สิบ เลยนะฮะเออเพราะว่ามันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอ่าทีนี้มาดูนะครับ อันนี้ผมก็ให้เขาอ่าสร้างเป็น ยู ไอ Coffee Shop Website นะครับอ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น Software Company Landing Page นะครับนี่อ่านะครับผมซึ่งก็นี่แหละคือโอเคนะครับโอเคมากเลยนะฮะสำหรับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของ ChatGPT นะครับ ChatGPT เนี่ยก็จะบอกว่าคือมันดีไม่แพ้กับ Claude เลยนะครับ ในเรื่องของการเขียนโค้ดนะนะครับผมอ่านี่ฮะก็เนี่ยคือ prompt เดียวกันนะครับ ก็ให้เขาลองสร้าง ยู ไอ ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็สวยเหมือนกันเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็จะมีแบบนี่เลยครับ ลักษณะเหมือนจะคล้ายๆไอ้ตัวนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกันทีเดียวนะครับ อ่า ก็จะมีในส่วนของนี้ฮะ เป็น responsive navigation bar นะครับ เขาสร้างมาให้เราด้วยนะครับ จริงๆ เนี่ย ไอ้ส่วนเนี้ยมันเป็น อ่า ส่วนที่ต้องมีอยู่แล้วเนาะนะครับสำหรับทุกเว็บไซต์เลยนะครับ อ่า เพราะว่าทุกวันนี้เราทำเว็บก็ต้องให้มันรองรับนะครับ หน้าจอขนาดเล็กด้วยนะครับ นี่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบ อ่า ที่ ChatGPT เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะนี่ฮะ ก็คือทำ อ่า ในส่วนของการดูหน้าจอใหญ่หน้าจอเล็กได้เห็นไหมนะครับ แต่รู้สึกว่า Claude จะไม่มี หรือว่าผมมองหาไม่เจอเดี๋ยวก่อน แต่ก็คลิกไม่ได้นะ เออ เหมือน เหมือนจะมีแค่นี้นะครับ อ่า เนี่ยฮะ แต่ว่า ChatGPT เนี่ยจะมีให้เราสามารถลากดูแบบนี้ได้นะครับ เพื่อทดสอบนะฮะ ในส่วนของ responsive นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็สะดวกดีนะฮะ อ่า นะครับผม โอเคนะ ทีนี้ก็จะมีตัวอื่นนะครับ ที่ผมเนี่ยก็ใช้อยู่นะ แต่ว่าคืออย่างเช่น Grok เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีในส่วนของ preview เหมือนกับของ ChatGPT กับ Claude นะฮะ เออ ก็เลยแบบส่วนมากจะใช้ในการแบบหาข้อมูลหรือถามอะไรแบบเนี้ย เออ นะครับ ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Grok นะนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าอาจจะมีบางบางจุดที่แบบถ้าใครมาใช้เนี่ยอาจจะรู้สึก เอ่อ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าผมใช้เนี่ยบางทีมันเหมือนจะมีภาษาจีนหรืออะไรปนๆมา ผมก็เลยแบบเออไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะนะครับ หรือผมต้องไปปรับตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะโอเคนะ แล้วก็ตัวอื่นนะครับ อ่ะก็คือ Gemini อย่างเงี้ยก็ก็เคยใช้มา แต่ว่าก็รู้สึกไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Copilot อ่ะ GitHub Copilot อันนี้ก็โอเคอยู่นะ ผมชอบตรงนี้นะ เห็นไหมนะฮะ เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นแท็บให้เราสามารถคลิก navigate ไปที่หน้าต่างๆได้นะครับ เหมือนแบบเราใช้เป็นอ่า วี เอส Code Editor นะครับ อ่า โอเคนะนะครับ แต่ว่านี่ฮะ ตัวตัวที่ผมชอบมาก ๆ เลยก็คือนี่จะมี ChatGPT กับ Claude เอ ไอ นะครับ เออ นะฮะ ก็เนี่ย คือถ้าสมมุติว่าใช้ ChatGPT เบื่อแล้วก็สลับมาใช้เป็น Claude อะไรประมาณนี้นะครับผม เนี่ย เพราะว่าก็ตามที่ทุกคนเห็นผลลัพธ์นะนะครับ ก็จะเห็นว่าคือแบบ เนี่ย มันมีผลลัพธ์ที่โอเคเลยเนี่ย เห็นปะว่าแค่ prompt คำสั่งนี้คำสั่งเดียวนะครับ เราก็ได้หน้า landing page มาแบบรวดเร็วมากๆนะนะครับ คืออันนี้จะบอกเลยว่ามันประหยัดเวลาเยอะมากๆนะ เออ แทนที่เราจะไปแบบเขียนเองทีละส่วน คือเราให้ เอ ไอ gen ปุ๊บ แล้วเราก็อาจจะไปแก้บางส่วนนะครับ เนี่ย อย่างบางส่วน อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดู ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะ นะฮะ เนี่ย สมมุติว่าทุกคนอาจจะมีการเพิ่มเติมส่วนไหนเนี่ย เราก็เพิ่มเติมได้ใช่ไหมเออ อาจจะมีเมนูอะไรนะครับ เป็นปุ่มอะไรพวกเนี้ย เนี่ย หรืออย่างเนี่ย เดี๋ยวมาดูของ Claude นะ เห็นไหม มันก็จะมีแบบอะไรประมาณนี้นะครับ คือแต่ละตัวมันก็ gen มาไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีบางส่วนที่เราอาจจะต้องไปแก้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับ เออ ซึ่งทักษะพื้นฐานเออพูดถึงเรื่องของพื้นฐาน skill การเขียนแบบพวก เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส Tailwind อะไรเงี้ย คือผมส่วนตัวนะ ผมว่าเรื่องพื้นฐานพวกเนี้ยผมมองว่ายังไงก็ควรจะมีอยู่นะครับ ก็อย่างเช่นตรงนี้ครับ ก็คือถ้าสมมุติผมเอาโค้ดไปใช้ใช่ไหมอ่ะ นี่ฮะ เราก็ก๊อปมาเลยใช่ไหมนะครับ แล้วทีเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าเดี๋ยวผมมา preview อีกรอบหนึ่งนะครับ มันอาจจะมีบางส่วนเนี่ย อย่างเช่นโลโก้ตรงนี้ไอไอคอนตรงนี้ใช่ไหมนะครับ เห็นไหมว่ามันแบบมันควรจะอยู่กึ่งกลางใช่ไหมนะครับ อ่า แล้วก็อาจจะมีแบบบาง section ที่เราอาจจะเพิ่มเติมเข้าไปอะไรเงี้ย เออ นะครับ คือบางทีก็เขียนเพิ่มเองมันก็ไวกว่านะ เออ เพราะว่าก็ไม่ต้องมารอแบบ เอ ไอ มัน gen นะครับ แต่บางคนอาจจะรอได้ อันนั้นก็แต่ละคนก็ใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่แหละมันก็ช่วยประหยัดเวลาในการทำ ยู ไอ ได้เยอะมากนะครับ เนี่ยนะฮะ คือไม่ต้องมาเสียเวลานั่งเขียนเองหมดนะครับ อ่า โอเคนะนะครับ ส่วนของ Claude นี่ก็เนี่ยคือผมชอบเหมือนกันนะนะครับ เพราะว่ามันก็สวยนะ สวยแบบเนี่ย เออ แบบ คือถ้าถ้าให้ผมให้คะแนน Claude กับ ChatGPT นะ ผมรู้สึกผมจะเอียงเอียงไปทาง Claude นะ เพราะว่านี่ฮะ ทุกคนอย่างที่เห็นนะ ว่าแบบมันก็ gen มาได้ค่อนข้างดีมาก ๆ เลยนะ เออ นะครับผมนี่ ถ้าเปรียบเทียบกันนะ นะฮะ เนี่ยมันมันดูเหมือนมันมีมิติอะไรบางอย่างมากกว่านะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ เนี่ยผมก็ลองให้มัน gen เออพวก template พวกนี้ดูนะครับ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็โห รู้สึกดีมากนะฮะ เออ ก็นี่แหละครับ ก็คือเป็นการใช้ เอ ไอ ให้มันเกิดประโยชน์นะนะครับ ประหยัดเวลาในการเขียนโค้ดในการทำงานนะครับ หรือแม้แต่อย่างเช่นเราไปทำโปรเจกต์ส่วนตัวอะไรเงี้ย เออ อาจจะทำแอปอะไรสักตัวหนึ่งนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเขียนเองทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกครับ คือพื้นฐานเรื่องของการเขียน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส นะฮะ หรือว่า JavaScript อะไรพวกเนี้ยมันก็ยังจะต้องมีอยู่ดีนะครับ เพราะว่าแน่นอนแหละเราคงไม่แบบใช้ เอ ไอ ในการแบบ gen ไปหมดทุกอย่างใช่ไหมเออบางส่วนเราก็ควรจะเขียนเองบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับเออก็ใช้ เอ ไอ ในการแบบช่วยเนี่ย พวกงานที่มันต้องทำแบบซ้ำๆนะครับ เออบางงานที่มันจะต้องมีการ custom อะไรเพิ่มเติมเนี่ย เราก็อาจจะมาเขียนเพิ่มเองได้นะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับวิดีโอนี้คืออยากจะพาทุกคนเนี่ยมาดูนะครับความแตกต่างของการใช้ เอ ไอ นะครับก็คือ Claude เอ ไอ กับ ChatGPT นะครับในเรื่องของการทำงาน Front End นะครับในส่วนของ ยู ไอ นะนะครับก็อันนี้จะเป็น React กับ Tailwind ซี เอส เอส นะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่า Claude ก็ค่อนข้าง gen มาดีนะครับสวยเลยนะฮะเออเนี่ยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นโค้ดเนี่ยพวกแบบถ้าเราให้มันทำโปรเจกต์อะไรเงี้ยซึ่งผมก็คือเคยใช้แบบในการทำโปรเจกต์นะฮะก็ต้องบอกได้เลยว่า Claude เนี่ยคือมันเขียนโค้ดได้ดีมากนะเออนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการทำงานมากๆนะครับผมช่วยในการเขียนโค้ดนะครับไม่ว่าจะเป็น Front End เป็น Back End คือจริงๆก็ใช้ได้หมดเลยนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับก็มีประมาณนี้แหละ สอง ตัวนี้นะครับที่มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับส่วนตัวอื่นนะครับอย่างเช่น Grok นะฮะอ่า Grok เนี่ยก็คือแบบมันก็ gen โค้ดมาเฉยๆนะมันไม่สามารถที่จะ preview ดูได้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการแบบทำ Front End อะไรพวกนี้นะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มี Preview เหมือนกับ ChatGPT กับ Claude นะครับ เออแล้วก็พวกเนี่ย GitHub Copilot อะไรพวกนี้นะนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ อันนี้ก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับผม โอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับ ผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับ ก็คือจะเป็น badge เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับ เอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับ ที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับ ก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผม จารย์โอมรักทุกคนครับ